สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันศุกร์วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นวันศุกร์ในสัปดาห์ที่ หก เทศกาลปัสกานะครับ วันนี้เป็นบทอ่านจากบทความเรื่อง นักบุญยอห์นโดยนักบุญออกัสตินพระสังฆราชหัวข้อสั้นๆบอกชีวิตสองแบบนะครับ เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ พระศาสนจักรรับรองตามพระเป็นเจ้าทรงตรัสสอนว่ามีชีวิตอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือชีวิตความเชื่อแบบที่สองเป็นชีวิตแห่งความสุขเฉพาะพระพระเจ้า แบบแรกเป็นชีวิตแห่งการเดินทางในกาลเวลา แบบที่สองเป็นชีวิตที่พำนักในนิรันดรภาพ แบบแรกเป็นชีวิตแห่งการงาน แบบที่สองเป็นชีวิตแห่งการพักผ่อน ชีวิตแรกเป็นการเดินทาง แบบที่สอง อยู่ในปิตุภูมิ แบบแรกอยู่ในกิจการ แบบที่สองอยู่ในการเพ่งพิศ เป็นรางวัลสำหรับการทำงาน ชีวิตแบบแรกมีนักบุญเปโตรเป็นรูปแบบชีวิตแบบที่สองมีนักบุญจอห์นเป็นรูปแบบ ชีวิตแบบแรกทั้งครบล่วงไปในโลกและจะจบด้วยการสิ้นพิภพ ชีวิตแบบที่สองไม่ครบสมบูรณ์แม้จะสิ้นพิภพแล้วแต่จะคงอยู่อย่างไม่รู้จักจบสิ้นในโลกหน้า ฉะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าจึงตรัสกับเปโตรว่าจงตามเรามา แต่กับยอห์นพระองค์ตรัสว่าหากเราปรารถนาให้เขาอยู่จนกว่าเราจะมาเกี่ยวข้องอะไรกับท่านเลยหน้าที่ของท่านคือตามเรามา ท่านต้องตามเรามาโดยถือตามแบบอย่างความอดทน ต่อความยากลำบากในโลกนี้ส่วนยอห์นต้องอยู่ต่อไป จนกว่าเราจะนำรับพรนิรันดรมา หากว่า จะกล่าวให้แจ้งชัดมากกว่าอาจจะกล่าวได้ว่า ชีวิต ของท่านจะครบครันหากท่านดำเนินตามแบบฉบับพระทรมานของเรา แต่การที่จะบรรลุถึงขั้นครบครันเต็มเปี่ยมชีวิตแห่งการเพ่งพิจภาวนาของยอห์นต้องคอยจนกว่าเราจะเสด็จมา ความอดทนขั้นสูงสุดคือการติดตามพระคริสต์เจ้าอย่างซื่อสัตย์ไม่ลดละแม้ชีวิตก็ยอมพลีแต่เพื่อที่จะรู้จักพระเยซูเจ้าอย่างครบครันต้องคอยจนกว่าพระองค์จะเสด็จมาในที่นี้คือในดินแดนของผู้กำลังจะตาย จะต้องทนทุกข์ทรมานในโลกแต่ในดินแดนของผู้เป็น จะเห็นความดีงามของพระเจ้า ครับพี่น้องก็นักบุญออกุสตินพระสังฆราชก็อธิบาย ชีวิตสองแบบชีวิตสองแบบก็ง่ายๆนะเราก็เข้าใจทันที ชีวิตที่อยู่ในโลกนี้เหมือนกับที่นักบุญเปโตรท่านก็ยกชีวิตตัวอย่างก็คือชีวิตของเปโตรที่เจริญชีวิตอยู่กับพระเยซูเจ้าและทำกิจการต่างๆมากมาย นี่เขาบอกว่าเป็นอย่างนั้นคือมีชีวิตสองแบบแบบหนึ่งคือชีวิตแห่งความเชื่อนะอยู่ในโลกนี้ต้องอาศัยความเชื่อต้องมีความเชื่อเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะ อยู่กับพระองค์กับพระเป็นเจ้าพระบิดาแบบในสวรรค์นั่นนะเพราะฉะนั้นอยู่ในนี้ก็คือต้องอาศัยความเชื่อต้องมีความเชื่อนะเพราะฉะนั้นความเชื่อจึงเป็นส่วนสำคัญเป็นสิ่งสำคัญในพื้นฐานของการเจริญชีวิตในการเป็นศิษย์ติดตามพระเยซูเจ้า และเปโตรก็เป็นแบบอย่างของการเจริญชีวิตแบบแรกคือแบบที่อยู่ในโลกนี้และอยู่ในโลกนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะสะดวกสบายหรือว่ามีความสุขหรือว่าจะมั่นคงมีความเชื่อที่ไม่ใช่ ก็จะพบกับความยากลำบากด้วยมีความสงสัยด้วย แล้วก็มีปัญหามีอุปสรรคด้วยแต่ว่าต้องก้าวเดินไปพร้อมกับ การกระทำตามสิ่งที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงบอกแล้วพระเยซู ท่านนักบุญออกุสตินก็พูดถึงชีวิตแบบที่สองก็คือยกชีวิตของนักบุญยอห์นอัครสาวกนั่นเองเป็นศิษย์ที่พระองค์ทรงรักใช่ไหมแล้วก็บอกว่ายอห์นเนี่ยก็อยู่กับพระเยซูเจ้าเป็นชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าเปรียบเหมือนกับเป็นชีวิตที่สองคือชีวิตหลังจากตายไปแล้วชีวิตนิรันดรนั่นเองที่อยู่กับพระองค์ตลอดไปในสวรรค์เพราะฉะนั้นพี่น้องในการเจริญชีวิตของเราในโลกนี้ เราก็เข้าใจจากสิ่งที่นักบุญออกุสตินพระสังฆราชเนี่ยบรรยายเรื่องของนักบุญยอห์นและก็นักบุญ เปโตรอะไรต่างๆพูดถึงชีวิตสองแบบเพราะฉะนั้นในชีวิตของเราที่อยู่ในโลกนี้ฐานะที่เป็นคริสตชนเป็นศิษย์ ของพระเยซูเจ้า ก็มีอยู่สองแบบคือความเป็นมนุษย์ของเราในขณะนี้ มีโลภมีโกรธมีหลงมีสุขมีทุกข์ดีใจเสียใจและอื่นชีวิตที่เราอยู่ปัจจุบันจริงๆเนี่ยขณะที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยในโลกนี้ และ ต่อจากนั้นท่านก็บอกว่าชีวิตที่สำคัญอีกแบบหนึ่งก็คือชีวิตที่อยู่กับพระเจ้าชีวิตนิรันดร ชีวิตในโลกนี้ต้องอยู่และต้องเจริญไปในความทุกข์ยากลำบากมีโลภมีโกรธมีหลงมีสุขมีทุกข์แล้วก็ก็เราก็ทราบดีอันนี้เป็นประสบการณ์ของทุกคนแล้ว แต่ชีวิตแบบที่สองที่เป็นหนึ่งเดียวพระเยซูเจ้า แล้วก็อยู่กับพระองค์ตลอดนิรันดรนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือจะเป็นชีวิตแห่งความชื่นชมยินดีชีวิตแห่งสันติสุขนิรันดรนั่นเองที่เราจะพบที่เราเจอเพราะฉะนั้นพี่น้องในแต่ละวันก็ขอให้เราได้เข้าใจถึงการมีชีวิตในโลกนี้ขณะที่เราอยู่กันในระหว่างเพื่อนพี่น้องและในระหว่างท่ามกลางเพื่อน มนุษย์ในโลกนี้และในเวลาเดียวกันเราก็ต้องมั่นใจถึงชีวิตนิรันดรที่จะมาถึงในภายหน้าด้วยนะครับในความเชื่อสำคัญสำหรับชีวิตในโลกนี้ และเมื่อเราทำดีที่สุดแล้วชีวิตนิรันดร ในความชื่นชมยินดีนั้นก็จะตามมาในภายหลังเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด